ต้องชนะใจตัวเองเท่านั้นค่ะถึงจะดูจนจบ
ล้างกระทะเสร็จก็เทเม็ดแตงโมลงไปแล้วก็เริ่มเอาน้ำเชื่อมกวาดกระทะเขาก็จะอุ่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้ปิดไฟเราติดเอาไว้ที่มันร้อนน้อยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นกระทะนี้ก็จะอุ่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ร้อนมาก เราสามารถใช้มือกวาดได้สบายๆนะคะ
ต้องมีความอดทนสูงมากค่ะ
ครบชั่วโมงที่สามแล้วนะคะ จะเห็นความแตกต่างมากขึ้น เห็นมงกุฎที่หัวชัดเจน แล้วก็จะมีเพชรเกาะตามตัวมากเพิ่มขึ้น ซึ่งความจริงจะใช้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เขาสวยกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งก็คิดว่าจะทำต่ออีกสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะเริ่มชั่วโมงที่สี่นะคะ ความจริงการกวาดเม็ดแตงโมเนี่ยก็ดีไปอย่างทำให้เรามีสมาธิได้ได้ได้ตั้งสมาธิตรงนี้ ถ้าไม่ตั้งสมาธิก็กระทะจะจะนาบมือเอาสะดุ้ง ครบชั่วโมงที่สี่แล้วเริ่มสวยงามแล้วค่ะ จะใช้ก็ใช้ได้แล้ว แต่อยากให้สวยกว่านี้อีก <laughs> ตอนนี้เริ่มชั่วโมงที่ห้าหมดชั่วโมงแล้วเรามาเจอกันใหม่ คิดว่าจะทำต่ออีกสักครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมง เป็นอย่างมากนะคะ พอละห้าชั่วโมง เกิน ความจริงก็สวยแล้วนะ แต่ว่าเอาอีกหน่อย ท้ายสุดสุดท้าย ชั่วโมงที่ห้าก็หมดลง ผลก็ออกมาเป็นที่พอใจ สวยงามค่ะ ขืนไม่พอใจก็ไม่ได้ ขืนกวาดต่อไปต้องเป็นลมคากระทะแน่ๆเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการกวาดเม็ดแตงโมนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องเอาเมล็ดแตงโมที่ได้เหล่านี้เอาไปใส่ตู้อบแห้ง เพื่อให้เมล็ดแตงโมเนี่ยแห้งสนิท เวลาเราไปประกอบรูปแล้วน้ำตาลจะจะได้ไม่ละลาย ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะ จะเดี๋ยวจะเตรียมไปเข้าตู้อบแห้งแล้ว คงต้องใช้เวลาอีก สี่ห้า ชั่วโมง กว่าจะนำเมล็ดแตงโมที่กวาดเนี่ยเอามาใช้ประกอบร่างเป็นดาราทองหรือดาราเงิน ที่ต้องใช้ตู้อบแห้งเพราะว่าฝนตกมาสองสามวันแล้วค่ะ ไม่มีแดด ต้องใช้ตู้อบแห้ง ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าหก ชั่วโมง ให้แน่ใจว่าแห้ง
สรุปแล้วใช้เวลาในการทำอย่างต่อเนื่องถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยเชียวนะคะ
โอเคค่ะ ก็รอเวลา
นี่คือศิลปะของขนมไทยค่ะ ที่ฝึกให้คนมีความปราณีตและอดทนเป็นอย่างยิ่งค่ะ